ไม่มีลมหายใจทั้งคู่เลยครับนี่
จะ
เฮ้ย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  ที่วางตั้งเยอะแยะมึงไม่ไปวางแล้ว
แล้วมึงไม่ยกเองเอา มึงยกเอง
มึงไม่เอาออกไปนะมันลูกสาวกู
ก็มันหนักก็ไม่มีที่แค่นี้จะเอาไว้ตรงไหนเล่า อยากหลับตานี่อ้อมกอดเธอเหมือนใครคน
เสียงแห้งมากนะ
ไม่ค่อยได้กินน้ำ
เออ ผู้หญิงเนี่ยหลับจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เห็นบ่นว่าง่วงอยู่
นี่ถึงขั้นหลับจริงเลยเหรอ เอาละมหาบพิตร ครับ
อันนี้ไม่รู้เตืออันนี้ตายอยู่ตายอยู่ตาย นี่ตาย ตาย
วิญญาณหวงแหน
ไม่เล่นตัวเลยแล้วลูก
โอ้ยมีกัดฟันด้วยแจะน้ำลายด้วย เหมือนจริงจังเลย
ขี้เศร้าแล้วเนี่ย
ตายตายตายอยู่ตาย
เฮ้ยกูว่าละเมอว่ะ
เล่นกันสองคนไม่ได้ขนาดนั้นอะ
เอาล่ะ บุคคลทั้งสองนั้นต้องบุญสัมพันธ์ด้วยกันนี่คือคู่แท้และคู่ชีวิตแต่บัดเดี๋ยวนี้ได้เสียชีวิตลงครบกำหนด300 วันข้าพเจ้าฤาษีสุเมธ จะขอเสก ให้ทั้งสองกลับฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง
ได้จริงๆด้วย
ทุกคนตั้งใจท่องตาม
ขอรับ
อะไรนี่ใครท่องยังอะ ตาอย่าเล่นดิจริงๆจังๆดิ
พนมมือทั้งหมดเลยนะตั้งใจนะ
อย่าทำไปเล่น
ส่งกุศลแรงบุญด้วยกัน
อย่าทำไปเล่น ตา บอกว่าอย่าเล่นเอาจริงๆจัง
กูยังไม่ได้สวดเลยเนี่ยนี่กำลังจะเริ่มเนี่ยกำลังจะเริ่ม
ๆก็เริ่มติ
มีคนเสียงทุ้มกับคนเสียงแหลมด้วยวะ สงสัยจะหลับลึกทั้งคู่ เอาทุกคนท่องตามนะ นะโม ตัสสะ
นะโม
นะโมตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
แอบรัก
แอบรัก
เธอมาตลอด
เธอมาตลอด
แต่เธอไปก่อน
แต่เธอไปก่อน
กับใครเขา
กับใครเขา
ฉันตามติดเธอ
โอ้ยพระเจ้าตา สั้น
จะมาได้เจ้าชู้
ๆไม่ต้อง
ไม่ต้อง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 
กูก็แล้วเป็น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าสร้างสมอยู่ขอดลบันดาลให้บุคคลทั้งสองนี้ ต้องสัมพันธ์และฟื้นคืนชีพอีกครั้งสาธุ
สาธุ
เพียง
ต้องฟื้นแน่ๆเลย
โกมิน โกมินลูก โอ้ยตากระต่ายแล้วอ่ะ
ท่านตา
เฮ้ย เฮ้ย ตามทำเหี้ยอะไรเนี่ย ปืนไหมเนี่ย
มึงเอามือสะกิดทำไมอ่ะ
คีบ มึงท่องผิดปะเนี่ย
ท่องผิดปะเนี่ย
ท่องผิดอีกแล้ว
เอาดีๆเอาดีเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนพนมมือ ท่องตาม
เออ
นะโม
นะ
โม
แมคโคร
แมคโคร
โลตัส
โลตัส
บิ๊กซี
บิ๊กซี
ของกินเยอะแยะ
ไปหาพ่อมึงก็ตา หายเตะยอดหน้าแม่งแล้วเนี่ย
มึงเกรงใจชุดเสือไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูเตะให้เหมือนชุดหมาเลยเนี่ย
เออไอ้ซับสาย
เอาดิ
เสกเลยครับ
หน้าสิวหน้าขวาน
เอาลูกเอ้ยเอาตั้งใจนะลูกเอ้ยเอา เอ้ยหลับเลิกเจียงเจียง
เอาดิเอาสักที
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต เกิด ขี้เศร้าจังเนาะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต โอ้ยอะระหะโต
อะไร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 
นี่มึงตบท้ายทอยตาทำไม
ก็ไม่ปืนสักทีเอาสักทีดิ
ก็จะไปท่องใกล้ๆเนี่ยไอ้นี่ก็เร่งเร้าจังเลย
เดี๋ยวมือก็ตบ
ไอ้ซับสาย
เดี๋ยวก็ตบอีกรอบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตโอ้กอดกันแน่นเลย สัมมาสัมพุทธัสสะเพียง
เฮ้ย
ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว
เราจะฟื้นแล้ว
กูบอกแล้วไง
โกมินฟื้นแล้ว
ลูกฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว ลูกพ่อ ลูกพ่อ
เพคะ
ลูกสาวพ่อ
โกมินโกมิน
โกมิน
โกมิน
องค์ราชบุตร
โกมิน
โกมิน
เสร็จพ่อเสร็จแม่
ไม่ใช่ลูกเป็ดไอ้หนูไอ้หนูลูก อะไรของมึง ทางนี้ลูกถือได้หนูทางนี้ลูกทางนี้ ไอ้หนูแล้วพ่อไงลูกทางนี้ลูก พ่ออยู่นี่ลูก
แม่
แม่อะไรลูก
จะกลับมาแล้วพุทธเก
อะไรอีหนู
ไอ้หนูลูก
โกมินหาพี่เร็ว
หนูหนูหาแม่ลูกแล้ว
โกมิน
หนูนี่แล้ว
ไอ้หนู พ่อไงลูก
พ่อ
นี่ท่านตา ลูกสาวผมเป็นอะไรเนี่ย
ฟื้นแล้วไง
โกมิน
แล้วมึงมายืนเกะกะอะไรเราถึงมาแต่งหายท้องไป
เด็กพ่อเด็กพ่อนี่ลูกเองไหมคะ
พ่ออะไร
พี่
กูเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอฮะกูตลกนะลูก
เดี๋ยวพ่อพ่อ หนูปิ่นกมลเพคะ ปิ่นกมลจริง
ปีกมลเหรอ
จริง
อะไรนะ คนนู้นปิ่นกมล
เอาปีกมล
แล้ว
โกมินพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว นี่คือชื่ออะไรนะ โกมิน
โกมิน
ในร่างปิ่นกมล ส่วนอนุชื่ออะไร
ปิ่นกมลไหมคะ
ในร่างโกมิน
อ้าวไม่ใช่
ไอ้ตาย มึงเอาอีกแล้วชิบหาย
อะไรของมึงอีกแล้ว
ร่างสลับกันเนี่ย
มันสลับกันอีกแล้ว ก็กูท่องคาถาหมดแล้วนี่ก็ฟื้นมาแล้วมึงยังไม่พอใจ
นี่ไงพุทธตา
อ้าว
เฮ้ยโกมินจริงว่ะ
เฮ้ยแต่ไม่จริงปะเนี่ยโกมินจริงปะเนี่ย อ้าวพยะ
ตา
โกมิน
พระเจ้าค่ะ
หนูตายหนูไม่ได้ตายคนเดียวนะลูกรู้ไหม หนูตายคู่กับแฟนหนู
แฟน
มึงหลบไปดิ
ไอ้โกมิน
ปิ่นกมลเหรอพระเจ้าค่ะ
ลูกมึงอยู่ไหน
ไอ้โกมินมึงออกจากร่างลูกสาวกูไปเดี๋ยวนี้นะไอ้ลามกจกกระเบ็ดที่อื่นจุก
นี่
ยี่เหรอลูก
แอมกรึ แอมกรึ
ลูกแม่
อันนี้ใช่ลูกใช่เลยไอ้หนูลูกไอ้หนูอยู่เข้าไปได้ยังไงในนี้ลูกไม่อึดอัดไม่มีอะไรที่มันเป็นส่วนเกินแล้วลูก มันมีอะไรเป็นส่วนเกินไหมลูกมันยังไงลูก
โอ้โห
อย่ามาย้ายอย่ามาจับไอ้หนูอย่าไปจับเล่นลูกจับไม่ได้
เด็กพ่อ
จะไปจับไม่ได้ลูก
ของโกมินอย่างนั้นเลยอ่ะ
มึงออกจากลูกกูเดี๋ยวนี้เลยไอ้โกมิน
เราอย่าให้สูญเปล่าลูก
ก็บอกเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ใดๆแล้ว เดี๋ยวก็กระหม่อมดูของมัน
เช็คเลยลูกเช็ค
เพราะว่าเป็นแฟนกัน ก็กระหม่อมยังไม่เคยเห็น
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยมึงมองไม่ได้
เป็นไงหนู
น่าจะเกือบ300หมอดี
300เลยเหรอ
หมอดีหมอดี
เด็กพ่อนี่ปิ่นกมลจริง
ไอ้หนูลูกพ่อขอเช็คนะลูกเมื่อกี้ธนุเขาบอก300 เดี๋ยวพ่อขอดูแป๊บนึงลูกไอ้หนู
ทางนี้
โอ้
โอ้โห
เป็นยังไง
นี่ก็3เหมือนกัน
300
3 เซน
อะไรล่ะ
ปิ่นกมลปิ่นกมลปิ่นกมล
ปิ่นกมลไหมคะขอโทษที
แค่จับออกมาก็หลุดมือเลยลูก
ขอโทษที
คุยกับ
ปิ่นปิ่นปิ่นลูกปิ่น
ปิ่นกมล
โกมินเอ้ยอะไรกูต้องเรียกใครวะ
ต้องเรียกโกมินเรียกนี่ว่าโกมิน
นี่โกมิน
เป็น
ปิ่น
ปิ่นกมล
ปิ่นกมล กูต้องเป็นใครวะ
แบ กรักมานาน
เกี่ยว
มานานแสนนานเต็มที่
แล้ววันนี้ร้องเสียงดังด้วย มาท่อนสุดท้ายเดี๋ยวร้องให้ฟัง
แบกรักมาหนัก มาหนักพอเป็นรักจริง
เอ้ย
รักแล้ว
ขี้หอมซะด้วย
ไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกอกหลอกคลาย
ท้า
โอ้โห เสียงโหดจัง
ก็ปิ่นกมลเขาร้องเสียงดังมากเลยวันเนี้ย
เขาดังแต่ว่าเขาสูงสูงเขาสูงสูง
สูงไปสิ
สูงไปเสีย
แล้วไปอยู่ในร่างเขาได้ยังไงนะ
โอ้ยโอ้ยจริตจริตนี่วีรสตรี
โอ้โหใช่เลย
โอ้ยสะทกเหมือนกฤษดา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่โอ้ย
เนี่ย
เด็ดพ่อหนูชอบร่างนี้แล้วอ่ะ
พอใจไหม
พอใจไหม
หนูไหนไหนไหนๆก็ไหนๆแล้วพ่อแนะนำนิดนึง เราเนี่ยอีกหลายปีจะแต่งงานไอ้หนูอยากจับตรงไหนอยากขยำตรงไหนจับไปเลยลูก
อุ้ย
เธออย่าทำแบบนั้นสิ
ทำไมอ่ะ
ใจไม่ดีเลย
ไอ้หนูอย่าไปยอมลูกเราอยู่ในร่างนี้แล้ว
งั้นหนูจับเลย
จับเลยลูกใจเย็นลูก ไม่ต้องกางมือขนาดนี้
โกมินเขาขนาดไหนอ่ะ
ไม่ต้องกางขนาดนั้นลูกแค่นี้ก็พอลูก
เสด็จพ่ออย่าเล่นแบบนี้สิ หนูก็เสียใจเป็นเหมือนกัน
สลับคืนร่างเดิม
ไอ้ตาขา
มานั่งก่อน
เฮ้ย
ใจเย็นๆโกมิน
ตรงตา ไม่เอาแบบนี้เสีย อ้าวไม่ใช่เน็ตนี่
ไม่ใช่เน็ต
หลงทางยังกลับบ้านดา
เอ้ย
เอายังไงแล้วเอาไงเนี่ย
เอายังไงอ่ะ
ก็ให้เขาสลับร่าง
ก็กูสวดหมดแล้วเนี่ยวิชาที่มีอยู่กูหมดแล้วเนี่ย
แล้วบทไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้วมึงทำได้ไหมเล่า
มาเดี๋ยวกูเอง
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์แท้
เอาไม้มา โมสาพระตัวตัวสมาสัมพุทธโมสาพระโต เจ้าวะ
เดี๋ยวมึงให้เขาทำเถอะเร็วๆฉันอยากกลับร่างแล้ว
ๆทำไมอ่ะ ได้สาธุ ด้วยเดชะขอให้สองคนสลับร่างคืนกันเดี๋ยวนี้เพียง เพียง มาแล้ว นี่
อะไร
ปิ่นกมล
ปิ่นกมลแม่มึงเนี่ย นี่กูถามมึงไงไอ้เติ้ลนะกูถามมึงจริงเลยคนมึงเล่นเล่นเนี่ยเขาขำมึงบ้างไหมมุกอะ
เขาก็ฮากันคืน
ดึกแล้วมึงเลิกกันได้แล้ว
ปิ่นกมลปะเนี่ยนี่ใครปิ่นกมลปะเนี่ย
กูนี่แหละกูนี่แหละปิ่นกมลไหนล่ะ มึงมาใกล้ๆกูนี่มา
ใครวะ
มาไม่มา
อะไร
รู้มากมึงอะรู้มาก
ใคร
รู้มาก นี่มัน
ว่าไง
แต่มึงอะปากยื่นปากยาวนะปากยื่นปากยาวอยากพูดนะกูนี่แหละกูนี่แหละ ทำไม
พูดเนี่ยปากยื่นปากยาวกู
เดี๋ยวมึงโดน200เดี๋ยว
200เอานี่แม่ไหมเนี่ย
มึงโดน200
เอาแล้วนี่ล่างแม่ไหมเหรอ เอาแล้วนี่ใครอะ
แม่ง แม่งเดี๋ยวกูเตะปากแม่ง
ก็เรื่องมึงเด็ก
วันหนึ่งอะแม่งเดี๋ยวกูระเบิดแม่งเดี๋ยวมึงจะรู้สึก เสียใจไป
เรื่องมึงนี่
แต่ป้อมเอาเหล้ามากินทีดิ
คู่ขา AB